อย่าให้มันรวมจิตทรงจิตรวมนะอย่ารวมอย่าทรงอ่ะ กระจายทิ้งตัวกระจายนะเหมือนเดิม แต่ใช้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิมจะได้ทิ้งตัวทิ้งไป นะบานหลุดจากบานเองบานพ้นจากบานเอง บานทิ้งบาน บานพ้นจากความบานเอง บานหมดจากตัวบานเองนั่นน่ะ เรื่อยๆ มหากรุณาเหมือนกันไปเลย มหากรุณาไปเลย ทุกอย่างพร้อมกันเลยลูกมหากรุณาไปเลย ไม่ใช่เอาใส่ตัวเอง ทุกอย่างสิทุกอย่าง เป็นเนื้อหามหากรุณาไปเลย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกัน
Both grasping and not grasping, all the same, everything.
เหมือนกันไปเลยทุกอย่างลูกมหากรุณาไปเลย
Great compassion throughout.
เต็มที่เลยลูกถอยตัวถอยเอง ไม่ลูกก็ถอยจากไม่ไม่ไม่เต็มที่เลย
Lùi từ cái không, cái không không, hãy tuyệt đối vào.
ไม่ลูกก็ถอยจากไม่ไม่ไม่เต็มที่เลยพร้อมกันเลยทุกอย่าง
Không thì con hãy lùi từ không.
จะได้วะออกมันจะได้คลายออกวะออกโล่งออก
Giải tỏa ra.
มันจะได้โล่งทิ้งโล่งไปมันจะได้คลายทิ้งคลายไป
Rỗng ra thì thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa.
จะได้วะทิ้งวะออกไป
Thế thì tời bỏ tời ra.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันเต็มที่พร้อมกันเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างเลย พร้อมเลยลูกมันจะได้โล่งทิ้งโล่งไปมันจะได้วะทิ้งวะไป มันจะได้คลายทิ้งคลายไป
Giải tỏa bỏ giải tỏa.
คลายหลุดจากตัวคลายเอง
Giải tỏa giải thoát từ chính sự giải tỏa.
คลายพ้นจากตัวคลายเอง
Giải tỏa giải thoát ra từ chính giải tỏa.
ทิ้งมาทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
สรุปละสรุปตัวสรุปเองดีๆสรุปล้างตัวสรุปเองดี
Kết luận cho tốt, kết luận sửa cái kết luận.
ๆไม่ต้องอ้อมอะไร เสียเวลาอ้อมอะไรตรัสรู้กันตรงๆจบตัวจบกันตรงๆยุติตัวยุติกันตรงๆลูก
Dừng cái dừng thẳng.
ปล่อยมันทั้งตัวปล่อยตัวไม่ปล่อย
Buông cả cái buông cả cái không buông.
วางก็วางมันทั้งตัววางตัวไม่วางอะไรลูก
Bỏ thì bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
ไม่ก็ไม่มันทั้งตัวไม่ตัวไม่ไม่นั่นแหละ
Không thì không cả cái không cả cái không không.
มันจะได้เป็นมหากรุณาแห่งการจบตัวจบช่วยกัน
Như thế thì thành đại từ bi của sự kết thúc cái kết thúc giúp nhau,
มหา กรุณาแห่ง การยุติ ตัวยุติช่วยกัน
đại từ bi của sự dừng cái dừng giúp nhau.
อย่าทัศนจร อย่าแค่เพลิดเพลินในการดูเพลิดเพลินต่อการรู้การดูการเห็นลูก อย่ามัวแต่วิญญาณทัศนจร
Thú với sự biết, sự thấy đừng là sự lang thang.
อย่ามัวแต่ตัวรู้ตัวเห็นทัศนจร
Không phải
เนื้อหาตรัสรู้สรุปล้างไปด้วยพร้อมตัวรู้ตัวเห็นนี่แหละ
sửa đồng thời cùng với cái nhìn, cái thấy, cái
ไม่ มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปพร้อมกับตัว รู้ตัวเห็นนี่
không cả không cả không không đi đồng thời cùng cái biết cái thấy.
แหละ ตรัสรู้พร้อมกันไปด้วย ตรัสรู้ช่วยไปด้วย
Giác ngộ đi cùng nữa, giác ngộ giúp cùng nữa.
ไม่ใช่มีแต่ตัวรู้ตัวเห็นทัศน จร
Không phải chỉ có mỗi cái thấy cái biết lang thang.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่พร้อมกันไปกับตัวรู้ตัวเห็นที่มันมีนั่นแหละ
Không cả không cả không không đi đồng thời cùng cái thấy cái biết mà đang có.
มันจะได้ตรัสรู้ช่วยกันไป ด้วย มันจะได้จบตัวจบไปด้วยกันด้วย
Như thế thì kết thúc cái kết thúc đi cùng nhau nữa.
ถ้ามันเพลิดเพลินเยอะลูกก็ถอยกลับมา ไหม้มันทั้ง
Thích thú nhiều thì chúng con hãy lùi lại mà không cả không cả không không.
ไหม้ทั้งไม่ไหม้ ถอยกลับมาไหม้แม้กระทั่งตัวไหม้เองไอ้ตัณหาที่มันออฟไซด์ไปมันก็จะไม่ออฟไซด์ละ
Đồng thời tại đấy nó đã không còn.
ต่อไปก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้พร้อมกันไปเลยลูก
Không cả không cả không không đi đồng thời cùng nhau.
ดับและดับช่วยพร้อมกันไปตัดและตัดช่วยพร้อม กันไป
Dập tắt sửa đi đồng thời cùng nhau, tắt và cắt giúp đi đồng thời cùng nhau.
ไหม้ไปเลยสิมันจะได้เด็ดขาดหน่อย
Không nữa đi, như thế thì tuyệt đối.
ทุกอย่างก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่นแหละ
Mọi thứ hãy không cả không
มันจะ ได้เด็ดขาดต่อเนื้อหาตรัสรู้หน่อย
Như thế thì tuyệt đối với bước tỉnh giác ngộ.
เรียกว่าตัดมันทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดนั่นแหละ
Gọi là cắt cả cái tắt cả cái không tắt.
ทุกอย่างโลก everything ทุกอย่าง mọi thứ
All at once.
所有
Mọi
ที่หน่อยนะ เออ บานทิ้งบานให้มันเต็มที่คลายทิ้งคลาย relax จากตัว relax เอง
Thư giãn từ chính cái
relax ทิ้งตัว relax เองนั่นแหละมันจะค่อย relax จริง
That is a true relax.
Như thế thì thư giãn thật.
คลายทิ้งคลายแหละจะค่อยคลายจริงลูก
Giải tỏa bỏ giải tỏa, như thế thì giải tỏa.
Release, that is a true release.
เปิดให้เต็มที่เรื่อยๆลูกทุกอย่างทุกอย่างเปิดให้เต็มที่ดอกบัวมันต้องบานออก
Hoa sen cần phải nở ra.
ดำริสิทุกอย่างอย่าไปอยู่แค่จิตอย่ามัวแต่จิตไม่จิต
Có mải mê
ไม่งั้นมันก็ไม่ดอกบัวมันไม่